YouTube แล้วได้ตังค์มันต้องหารแล้วปะ
อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เรามาดู อันนี้กันนะครับ อันนี้นี่ตรงนี้ เคย ตั้งปรินเตอร์นะครับ Epson L สามหกศูนย์ นะครับ วันนี้นี่นะครับเจิ่งนองเลย นะครับ น้ำหมึกล้นนะครับ เรามาเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะแก้ปัญหาวิธีนี้ยังไงนะครับ อ่ะเรามา เจอตัวเจ้าปัญหาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ L สามหกศูนย์ นะครับ ปัญหาคือ น้ำหมึก น้ำหมึกเจิ่งข้างหลังเลยนะครับ ตรงนี้ตรงช่องนี้นะครับ ข้างล่าง นี่นะครับ หมึกเต็มเลยนะ อ่ะเรามาอ้อมมาข้างหลังกันนะครับ เพื่อนๆเราเห็นตัวนี้นะ นี่ ตรงนี้จริงๆแล้วมันปิดอย่างนี้นะครับ โอเค ปิดอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราเลื่อนขึ้นมานะครับ เห็นตรงนี้ตัวสายไฟนะครับ ตัวนี้น็อตตัวนี้ครับเพื่อนๆ มา เรามาแกะน็อตตัวนี้กันเลยนะครับ ยกขึ้นมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับเพื่อนๆ เอากล้องไปตรงนู้น นี่นี่นะครับ อันนี้มาก็ จริงๆมันอยู่มันเกี่ยวกันอย่างนี้นะครับ เราจับนอนก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่หล่น อ่ะ มาตรงน็อตตรงนี้ครับ ขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ อ่ะน็อตตรงนี้ออกนะครับ เพื่อนๆครับ ตรงนี้เป็นกล่องโยกไปทางขวา โยกไปทางขวามือเรานะครับ โยกไปทางขวา มือจะเลอะนิดนึงนะ นี่โยกไปทางขวานี่ตลับซับมือออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับ มันเจิ่งจากตรงนี้นะครับ มันเต็มครับเพื่อนๆ เพราะว่าเครื่องเนี้ย เอ่อเครื่องมันเคยฟ้องว่าซับหมึกเต็มให้เปลี่ยนซับหมึกนะครับ เราใช้โปรแกรมเคลียร์ซับหมึกไป สองสาม รอบแล้วนะครับ เราเคลียร์ด้วยโปรแกรมแล้วแต่ว่าตัวซับหมึกเนี่ยมันเต็มจริงๆนะครับ น้ำมันไหลออกมาคราวนี้มันก็เจิ่งออกตลอดนะครับ ตามภาพที่เราดูไปต้นคลิปนะครับ นี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้กันนะครับ ง่ายๆเลยเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ออกนะครับ มันจะเป็นเหมือนตัวเป็นฟองน้ำเป็นผ้านะครับ ซับน้ำไว้ เดี๋ยวเรายกออกหมดเลยนะครับ แล้วเราใช้ทิชชู่ก็ได้นะครับ แล้วก็เวลามันเต็มอีกเราก็เปลี่ยนทิชชู่ออกไปนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนง่ายๆไม่ยากเลย อ่ะตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่นะครับ บีบน้ำออกมานี่เจิงเลยนี่เห็นไหม
ไม่ทำทางข่าว
นะครับ ตรงนี้ ออกมาอีกนี่
ไม่
เห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ด้วย
ข้าวเช้า
นี่นะครับ กล่องนี่เลยนี่นี่อีกอันหนึ่ง
มึงกูไปทุกกูไปต่างวันเลย
นะครับ
ร้านลีชนะ
อันนี้เดี๋ยวเราไปบีบออกแล้วก็ไปตากให้แห้งนะครับ เอาไว้ใช้คราวต่อไปก็น่าจะได้นะครับ จะถูกจะผิดยังไง อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ มีใครมี วิธีที่ดีกว่านี้นะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ อ่าผมผมลองดูผมคิดว่าเดี๋ยวผมไล่น้ำหมึกออกไปเนี่ยแล้วเราใช้อันนี้มา reuse ได้นะครับ ในครั้งที่สอง นี่นะครับ บีบน้ำหมึกออกไปเดี๋ยวไปตากให้แห้งนะก่อนแดดดีๆก็สองสามวันก็น่าจะแห้งละ โอเค อ่ะหลังจากที่เราเอาไส้ของของอันเก่านะครับ ไปตากแดดไปบิดน้ำออกนะครับ ไปตากแดด ตรงนี้เราใช้ อ่าใช้ไปก่อนนะครับ ใช้ทิชชู่ของเราเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ให้มันซับน้ำหมึกออกมานะครับอ่ะวิธีใส่นะครับ ตรงนี้หันรูน็อตตรงนี้นะครับรูน็อตตรงนี้เพื่อนๆสังเกตที่นิ้วโป้งนะครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ตีไปทางซ้ายนะครับ มันอยู่ขวาอยู่นะครับ ตีไปทางซ้ายให้รูมันตรงกันนะครับ แล้วเราใส่น็อต ใส่น็อตก็เสร็จแล้วนะครับ ถูกเอา